นี่ ดอกไม้ไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ย่างบัวตองกทมที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดยินดีต้อนรับ บรรยากาศสวยมากข้างร้านเป็นธรรมชาติจังเลย ดูให้ดู ติดภูเขาด้วยนู่นนะ สวยงามมากจริงๆ นู่นนะ กลับแล้วจะกลับแล้ว แขกกำลังทยอยเข้ามา ผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดกบ มื้อเที่ยงที่วิเชียรบุรีอีกแล้วครับผม
เมนูกบ
ใช่ เป็นผัดเผ็ดทอดกระเทียม
เออเอากบทอดกระเทียมอันนึงเดี๋ยวดีนะ
จ้าได้ค่ะเดี๋ยว
กินด้วย
อยู่หา
สจกบแย่โอเค
กินอยู่ทางหา
กบทอดกระเทียม นั่นนะซอกหาอยู่ในกินอยู่นะทอดกระเทียม
ไม่ถึง
กบทอดกระเทียมนะ มีปลาไหลเดี๋ยวพอ
เออ
เพื่อเขาจะเฝ้าเฮ็ดแล้วก็มาก่อนเออ
จับถูกตูดมันจะ
เมาแล้วมันหายเพชรยุ่งแล้ว
<laughs> เฮ็ด ไก่เจ็ดตัวย่านเบิดอยู่หั่น
ได้ บ่ฮอบ่ฮอเฮ็ดดอกคันเมาอ่ะ
เจ็ดตัวได้สิบเอ็ดตัวนะ
ปลาถูก
ตัวหนึ่งเจ็ด
เจเมาแล้วเฮ็ดตลอดนะ
เฮ็ดอยู่บนคือแล้วแต่ละแม่บ้านแล้วเลย
เอา
ย่างเฮ็ดอยู่นะ
ตัวหนึ่งมันนี่ไก่
อืม ลุงหิวติคือยอมจะได้
บ่แม่นจับคนละต้นคนเดียวมึง
เดี๋ยวคนไทย
ไก่คือตัวน้อย
ตัว โอ้ เขาบ่เฮ็ดตัวใหญ่หรอก
อืม
แสดงว่า
บ่เอาตัวใหญ่
มันยากเนาะ
เขาบ่เอาตัวใหญ่
อืม
ถ้าตัวน้อยเราไปใจใจเขาเลี้ยงคนละ บ่พอตามเดียว แค่คิดอยู่
เขาคืออีเลี้ยงไว้ต่างหากเลยบ่
เออเฉพาะเฉพาะ
เลี้ยงไว้ให้พวกนี้ต่างหาก
เขาเขาไปสั่งไว้ดิ
รุ่นนี้รุ่นนี้อืมทางเอารุ่นนี้รุ่น
ทอดทอดน้ำเดือดหรือเปล่า
ได้ดี
โล นี่ลองเลยไหมนี่ กบ
มันก็ย่าง
กบกระเทียมพริกไทย
เนี่ย
ไก่ย่างวิเชียร
กบกบ กบกระเทียม
อ๋อกบ
ไก่ย่างวิเชียร
พริกไทยเอาลองไหมไก่ย่าง
กระเทียม
ไก่ย่างวิเชียรของจริง
วิเชียร ของจริงไม่มีของปลอมอีกไปอืม
อืม เพราะอยู่ที่วิเชียร
ของแท้นี่ไงเพราะว่ากินอยู่วิเชียร
อืม อืมโอ้ อันนี้มีอย่างนี้น้ำตกหมู
ค่ะ
ส้มตำ
ตำไทยนี่
ตำไทย
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ข้าวเหนียวใบตองห่อ
โอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไปตรงห้องด้วยนี่
เออนี่แหละเนี่ย
นี่
ข้าวเหนียวห่อใบตองแต่ไม่ใช่ข้าวต้ม
ก็ เข้ากำอีกด้วยนะสิว่า
อันนี้อันนี้กระดูกไก่
โอ้กินหมดเยอะเลย เอาลองไหมวันนี้คักไปได้หัน มือเที่ยงมือเที่ยงเอาอย่างอีก
เขายันเฮ็ดแล้วบ่
อ่าใช่
นี่ไหม
นั่งมัดอยู่บนมือบนคืนเลยคันแยกหลายเฮ็ดจังได๋ล่ะ
มันก็เอาตีนมาไหมให้เพชร เนาะ
มันเป็นพันพุ่นติจ้ะ มาเทศกาลนี้ได้ ต่อคิวด้วยนี่
ต้องมีคนเฮ็ดให้ต่างหาก
ฮะ
ต้องมีคนเฮ็ดให้ต่างหาก
แสดงว่าเขา
จังค่อยออกมา
จ้างคนเฮ็ดต่างหาก
อืม ต้องมีคนเฮ็ด
ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเรียบร้อย ดูขนมถ้วยคุณน่ะเคยกินบ่นี่ ขนมถ้วยเมืองเมืองไทยของลาวก็มีด้วยเนาะมีบ่
มีคือกัน
ลาวก็มีเหมือนกันเด้อนี่คุณ
เขาเที่ยง
หลักฐาน
ห้องน้ำไปล้างมือ
ไปถามเขาจะจะนนี่น้ำขวดเท่านี้เบอร์เราล่างใช่ไหมจะไปเฮียน
เข้าไปแล้ว
อันนี้เอามาล่างใช่ไหมเขายังน้ำล่างนะเออไม่ป้าล่างนะไม่ไม่เฮียน
เพราะนี่เด้ก็มีอยู่เนี่ย
จะกระทอกใส่จกแล้วก็ล่างตัวนั้น
จะล้าง โลกใส่นี่มือ
อืม
ล้างที่ได้เหรอ
ล่างลงข้างนี้อยู่ข้างนั้นสะปลาเขาข้านย่างไปข้างบนไปเหี่ยวนะ
การยางไปมันไกล ห้องน้ำไกลจังไปแวะปั๊มเอา
ในแบบปั๊มก็ได้
มันสะอาดปั๊มมันอืม
แข่งกันไปสิฮอดเขาจึงสิไปสีเทียบอยู่ห้องยังสิฮอดก่อนซ้ำบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ มื้อเที่ยงที่วิเชียรบุรีโอ้ยเข้าในก็สิได้ห้องคืนให้เขาซะ มีตัวแมลงอีกนี่ เข้าใบตองกินห่านใบตองก็มีใบตองดีเนาะ บรรยายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆใบตองไก่ย่างใบตองจังซี่ว่า สาขาสอง ไก่ไปต้อนสมบูรณ์ทำท่าว่าเนาะเอาซื้อไก่ไป <laughs> จะแลกกันไก่ <laughs> โอ้ซื้อมาอย่างเนาะที่ว่า บรรยากาศข้างร้านบัวตองนะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างร้าน ไก่ย่างบัวตองนี่ดูบรรยากาศข้างร้าน มีตัวควาย บัฟฟาโล โอ้มีอันนี้พร้อมสนิ อันนี้เขาเอิ้น บักอุ่นซาว่าบักอุ่นต้นพัฒนาโอ้มีตัวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนมันสิบ่เป็นตาเสียววะนี่ ตัวบัฟฟาโลนอน เดี๋ยวขึ้นชมวิวนิดนึง อู้อู้อู้โอ้โห ชมวิวนิดนึงนะครับอู้จะย่านฮะ โอ้ ขึ้นมาชมวิวโอ้สูงเติบเลยทุกคน ข้างร้านบัวตอง มื้อเที่ยง ไปบ่ไหวสูงเป็นตาย้านโพด เป็นตาย้าน ไปถ่ายหน้าร้าน ดูที่หน้าร้าน มื้อเที่ยงที่วิเชียรบุรีไก่ย่างบัวตองโอ้เป็นทางปีนเนาะตัวนี้ ต้องถ่ายทางหน้า